สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง รีวิวเอ่อ ขอเรียกงานนี้เป็นงานทางเลือกของเพื่อนๆหลายๆคนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นงานจีนนะครับ ชื่อว่า DASIN นะครับ สุดที่ทาง DASIN ทำผลิตมาก็เป็น เอ่อลายใหม่ ผมหวังว่าจะออกมาให้ครบนะ <laughs> ก็คือ Bleach นะครับ เป็น KUROSAKI ICHIGO ยมทูตของเรานั่นเอง ก็ตัวแพ็กเกจกล่องของเขาก็ทำออกมาได้ แน่นหนาดีนะ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้เขียนอะไรมาให้เลย ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเขาเขียนชื่อของอิจิโกะมาเนี่ย เป็น KUROSAKI ICHIGO หรือ Bleach อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้กล่องดูน่าสะสมมากขึ้นนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เขียนว่า Bleach นะครับ ก็ยังเป็น artwork ของธีมยมทูตอยู่ ด้านข้าง อันนี้น่าจะเป็นชื่อของ เขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมอ่านภาษาจีนไม่ออก นะครับ โอเค เรามาดู อุปกรณ์ของข้างในกันเลยนะฮะ นี่ฮะ จะเป็น เปิดแบบนี้ สวยมาก ถือว่าใช้ได้นะ เออ ผมว่าเนี่ยฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็น รูปของฮอนโล นะครับ ที่เป็นหน้ากากของอิจิโกะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นกล่อง Windows ที่สามารถมองของข้างในได้ นะครับ อุปกรณ์ของแถมภายในกล่องนะ อุปกรณ์ของแถมภายในกล่องเนี่ยมีมาให้เรียกว่าเยอะพอสมควรนะครับ ส่วน DASIN เนี่ยเขาก็จะแถมเป็นอุปกรณ์ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น stand เสริมของเขา มาให้ต่างหากด้วยนะฮะ นี่ ก็ดีนะ แต่ติดตรงที่ ไอตัวฐานเนี่ยมันมันเกะกะไปหน่อยเนี่ยฮะ มีตัวโค้งตัวค้ำอะไรให้ครบ นะครับ นี่คือหนึ่งกล่องคุณก็คุณก็จะได้แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ ผมว่าเขาก็ทำปั้นหน้าได้ดีนะ แต่สำหรับ คนที่ยังเรียกว่ายัง ไม่พอใจกับไอ้พวกสีที่มันดูแบบจืดๆไป คุณก็สามารถเอาไป รีเพนท์ช่วงใบหน้าได้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นชุดผ้า เกิดคนเคยจับ เคนชินก็ จะรู้อยู่ นะครับ ส่วนตรงเนี้ยก็มันก็ สายสีแดงเนี่ยมันก็ปรับ เล่นได้นะครับ นี่ นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าคาดเอว นะครับ นี่นะ โอเค ต่อมาเป็นหน้ากากฮอนโลที่อยากจะให้ดู ซึ่งมันก็ มันก็สวยอยู่ แต่ว่า อีกนิดเดียวมันจะดีอยู่แล้ว คือว่าไม่ให้หน้ากากฮอนโลแตกมา ซึ่งถ้าเกิดเขาให้หน้ากากฮอนโลแตกมา มันจะดู ดูแบบ ดูดีมากกว่านี้นะ นี่ฮะ สวยงาม นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีหน้ามาให้ทั้งหมดสามหน้า แล้วก็มือ มาให้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามคู่นะครับ แล้วก็ ดาบเขาเรียกว่าดาบอะไร ดาบฟันวิญญาณนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดูนานมากนะ นี่ฮะ สวยเลยนะ นี่ รายละเอียดอะไรตรงนี้ก็เก็บดีเทลงานได้ดี นะครับ นี่นะ แต่ผมแนะนำว่าเวลาเอามือเข้าดาบเนี่ย ก็ระวังช่วงตรงนี้เขาหักหน่อย นะครับ แล้วก็ระวังมันร่วง เพราะว่าดูแล้วแบบ มันน่าจะ วัสดุน่าจะโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าตกลงพื้นเนี่ยก็มีสิทธิ์หักเหมือนกันนะ นี่ฮะ ดาบของอิจิโกะ นะครับ ผมจำได้ว่ารู้สึกจะชื่อชื่อซันเกสึไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ ผมก็ ลืมไปแล้วนะฮะ จุดขยับของอิจิโกะนะครับ หัวก้มได้นะครับ ไปข้างหลังได้ หัวก้มได้หน่อยเดียว ซ้ายนะฮะ ขวานะครับ หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ แขนกลางได้นะ แขนกลางได้ อันนี้ อ้าวเดี๋ยว กลางสิลูก เออ กลางได้ นะฮะ อันนี้นะ เข้าได้นะครับ อึบ อ่า เข้าได้ เนี่ย มือหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ เข้าออกได้เล็กน้อย ลำตัว ก้มได้ นะครับ ไปข้างหลัง ซ้าย ขวานะฮะ ก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ ส่วนขากลางได้นะฮะ แต่ก็ระวังหน่อย นะครับ ขากลางได้แต่ผมปรับ เข้าได้ เข้าได้ อันนี้ นะ เข้าได้ เท้าซ้ายขวาขึ้นลงได้นะ ปลายเท้าไม่สามารถขยับได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของการเปลี่ยนใบหน้าแล้วก็ช่วงมือนะครับ ก็ ดึงทั้งหมดเขาออกมาเลยนะครับ นี่ มันจะเป็นบอจอยแบบนี้ใหญ่มากนะครับ นี่นะ แล้วก็ มันจะ เอ่อ เดี๋ยว จะเป็นรูอย่างนี้นะฮะ นี่ จะเป็นรูแบบนี้ นี่ฮะเพื่อที่จะเสียบมันลงไป ตรง บอจอยของ ตรงนี้เราก็เลือกหน้าที่จะ เอ่อเปลี่ยนเขามานี่ ผมเลือกเป็นอันนี้ นะครับแล้วเราก็ ทำการติดเขา ปรับค่อยๆดันนะ กันบอจอยหัก นะครับจากนั้นก็ตรงนี้มันจะมี ยืดออกมาใช่ไหมมันจะสำหรับ นี่ฮะช่วงผมด้านหลังนะครับ นี่ ติดช่องที่สองนะครับ ต่อมารูบนก็ ติด เข้าไปตรงๆนี่ฮะ เรียบร้อยสำหรับ การเปลี่ยนหน้าของอิจิโกะ ไดชิน นะครับ ก็ ทำหน้าออกมาได้สวยดีนะผมว่า
นี่ ติดไปได้เลย
<laughs> นี่ฮะสวยดีนะแล้ว เอ่อโอเคเรามาเปลี่ยนช่วงมือกันนะครับโอ้โหเดี๋ยว เปลี่ยนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะก็ชอบงานของไดชินนะที่รู้สึกว่างานนี้จะทำสแลมดังด้วยไหม ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดแล้ว ผมเองก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บสแลมดังเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นไดชินตัวแรกที่ผมรีวิววันนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้channel ของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆ